โชคเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ คุณรู้หรือเปล่าคะว่าทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมาแล้วเอาความโชคดีมาด้วยเสมอ แต่บางครั้งเรามองไม่เห็น เพราะเราเชื่อว่าเราเกิดมาแล้วบุญน้อย วาสนาน้อย ความรู้น้อย แต่อันนั้นคิดผิดค่ะ ทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้เอาความโชคดีมาด้วยเสมอ พี่แคทขอยกตัวอย่างเลยนะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อเราทำงาน 5 ปี ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม 15 ปีแล้ว ชีวิตก็ยังย่ำอยู่กับที่ 25 ปีแล้วยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ชีวิตก็ยังก้าวไปไม่ถึงไหน เพราะเราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ความเป็นจริงนั้น โชคเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ โดยการที่เราเปลี่ยนความคิด กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะหาทำสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อน กล้าที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเราเอง ทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้เอาความโชคดีมาด้วยเสมอค่ะ โชคเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองได้นะคะ วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆ จากพี่แคทจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุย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 สวัสดีค่ะ ดุย